คือ คลิปผลวัดล่าสุด กลับมาทำตอนนี้หรือจะรอห้าปี ให้กลับมาทำตอนนี้เลยนะครับ ก็ ผมจะทำสัญญารับที่โพสไว้คือรีวิวรหัส Free Fire นั้นไปเลย รหัสนี้ผมไม่ได้ฟาร์มของไว้มากนะครับผม ดังนั้นเดี๋ยว รหัสหลัก รหัสหลักจำชื่อไม่ได้ อ่านหลักจำชื่อไม่ได้แต่รหัสหลักมีของเยอะอยู่นะ สกินปืนนะเคยมันจะเยอะอยู่นะแต่ว่า ก็เคยเล่นรหัสเค ไม่รู้นะแต่ว่าจะผมลองดู เดี๋ยวย้อนกลับมาดูคลิปเก่าๆแล้วก็ดูรหัสทั้งสองรหัสเลยดีกว่า ไม่ได้เข้านาน เหนื่อยมั่ง เรามาเริ่มที่ตัวละครครับผมมีตัวละคร เออเดี๋ยวนะ เออสอง สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสองตัวนะครับผม ผมตัวที่อัปเกรดมาแล้วก็ มีโปร เออมีเออ ที่อัปเกรดมานะ เคลลี่ แอนดรอยแอนดรอยแอนดรอยสำหรับ Android นะ ก็ไม่มีอะไรเข้าเยอะครับนี่ครับ โมโมโคนะครับฮายาโตะ เจอ ก็ไม่ไม่ไม่มากครับไม่มาก แล้วก็นี่คือรหัส รหัสเพิ่งสมัครเมื่อปีที่แล้ว ปึ๊บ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  ต่อไปคู่หูนะครับผมมีทั้งหมดสองสามสี่ห้าหกตัว หกตัวก็มีเอ่อ มังกรโคโมโดนะครับ แล้วก็มีเพนกวิน มีนก มีไอ้นี่ชื่ออะไรวะนาคโอเค แต่จิ้งจอกแล้วก็แมวน้อยนี่แมวน้อย ผมชอบใช้สีตัวนี้ ชอบใช้สามสีตัวนี้นะ ส่วนให้นาคกับแมวเราไม่ได้ใช้ มามันจะ skin ปืนนะครับ ไม่มีนะครับ skin ปืน ผมเน้น skin ปืนนะ ผมพยายามหา skin ปืนให้มากที่สุดแล้วครับ แล้วก็ เฮียเป็นร้อยอันเลยนี่หว่าเฮีย คลิปกูนานแน่ๆ อ่ะคลิปนี้เหมือนกัน เริ่มระยะ อัตราการยิงความเร็ว reload นะครับ อันนี้คือ damage magazine ความเร็วเคลื่อนที่รถ อัตรายิง อันนี้คือทุกอย่างปกติ ก็ใช้แบบนี้นะครับ magazine นะครับผมไม่พูดมาที่ อันนี้ใช้กระสุนนะ magazine ความเร็วความเร็ว reload แล้วก็นี่คือแม่นยำ magazine ลด ความเร็ว reload ก็กินไปด้วยแล้วกัน ก็อันนี้คือ ลดความเร็วเคลื่อนที่ความเร็ว reload damage ครับ อันนี้คือปืนแปดปีครับ เอ่อ magazine ลดนะครับผมความเร็ว reload เพิ่มระยะเพิ่ม อ่ะแล้วก็มาที่ระเบิดนะครับทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า คือแบบ จะไม่เห็น ระเบิดใช้เป็นอันนี้นะครับมันเท่ดีนะครับผมดูดิ ไหน อันนี้มันระเบิดง่ายๆพวกนี้มันระเบิดง่ายๆมันไม่มีเอฟเฟกต์เว้ยแล้วที่นี่มาดูนี่ อืมอันนี้ก็มีนะ แต่ไม่รู้ว่าไปชอบอันนี้ว่ะ แล้วก็ ไอวอลมีหนึ่งสองสามสี่ครับ skin นะผม skin แรกใช้ skin ไฮยิโตะ แล้ว skin ที่สอง skin ที่เท่ดีนะอ่าเป็นจุดเริ่มต้นเกือบจุดเริ่มต้นหมดเลยแล้วก็ skin ซ้ายนี่ผมใช้นานนะ แล้วก็ skin เคลลี่อันนี้ครับดูมันจะของแรงสุดละ เออหาที่ไหนไม่ได้แล้ว แปดปี free fire แล้วก็ระเบิดพันนะครับ ไม่มีครับ แล้วก็มาดูที่อาวุธนะครับเป็นมะพร้าวใช้เป็น เอ่อกระทะเออ มะพร้าวอะไรกระทะผมใช้เป็นอันนี้นะครับผมมันดูที่สายฟ้าตับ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  ไอ้มีดไอ้มีดปอกมะพร้าวนี่ครับ ครับผมใช้เป็นอันนี้นะครับเพราะว่ามันก็ เท่ดีนะ แล้วก็อันนี้นะครับมันดูก้องก้อยไปหน่อยน่ารักไปหน่อยนะครับ ที่ชอบนะผมชอบอันนี้มากกว่าแต่อันนี้มันแบบแห้ง ก็อันนี้อาวุธผมมีชิ้นเดียวอืม หลักมีสามชิ้นนะ มีไอ้นี่มีไอ้นี่ไม้ไผ่ สมัยการทันจิโร่สองอัน เฮ้ยมันมีเฮ้ยมันแค่สองอันนี่หว่าเออแล้วเคียวรหัสนู้นมีสองอันนะครับ ครับผมจำไม่ได้แล้วแล้วสกิลอะไรบ้างนะครับแต่ แต่จำได้คือมันก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นอะ ต่อไปมีดนะครับมีดแบบสีม่วงเลยนะครับผม คือมีดดินจานะครับผม แล้วก็เออ พอนะครับ โอ้ย เจ็บหัว ก็มาดูส่วนเพื่อนของน้องครับมีเอ่อกัดนะครับมีฟีฟ่ามีเอ่อ บางอย่าง มี คือ ที่ผมกล่าวมาสี่คนทั้งหมดเนี่ยเลิกเล่นนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นได้ออนเกมเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ออนเกม จะเข้ามารับคงรับของหน่อยดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย กวางขาวอยู่กวางเขา เอ้ย ไม่เคยเห็นบอกเลยว่าอัปเดตซานเข้ามาแล้ว มีหนึ่งครั้งมาจะได้ค้อนเท่าเทียน หรือจะอะไร ได้ค้อนเท่าเทียนจริงด้วยครับผมโอ้โห <coughs> ไม่ครับซื้อไอโฟนสิบหกหน่อยครับ อะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ย เอคีมังกร เออ ไอ้เหี้ยกูว่าเอามาโชว์เต็มหมด อันนี้เวอร์สี่นะ ความสันนั้นสกินที่ผมไม่เคยเห็นนะ โอ้ผมไม่ได้เจาะจงเรื่องอาวุธขนาดนั้นนะปืนพกนะครับผม จี สิบแปดนะไม่มีดีเซิร์ตวะ แต่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูตามนี้แล้วกันครับ ออกมาโชนเต็มแน่เลยวะใช่ไหม อยู่นะ แต่มันตึงอึ้งวันนี้ ว่างเขาอยู่ข้างเขาไปกังเหิงเหิงเหินมายะลามาระยองขึ้นยองระยองกะลาอยากกินน้ำมันไหมน้ำลายเลยละ คนเต็มแล้วพ่อ พ่อมึงยี่ขาดคนหนึ่งแม่งตายบ่ โอ้โหเขารวมทีมเลยเหี้ยราดผิดไหมมึงเหรอ อ่ะกูมาแล้วครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใต้แล้วครับ อีหัวหน้าห้องกูไปแล้วเปล่าวะ หัวห้องกูหลุดไปแล้วปะเนี่ย ใช่เลยเชี่ยวหัวห้องหลุดไปแล้ว มาดูห้องเดิมอะ เนื้อหัวมึงไงยังไหม เนี่ยมันเนื้อหัวมึงไง เฮ้ยกีมัน โอเคครับผมขอจะไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไม่ลากแล้วครับผม ผม ไม่มีอะไรเลย มา ปืนใหม่ เออนั้นแล้วกัน เจ้ากูลืมไป ขอลูกซองหน่อยครับพี่ เอาลูกซองแบบลูกซองแบบนี้ครับ นะ โปรโปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่น <sighs> กูเร็วเต็มกูเหนื่อย